หัวใจแห่งภูเขา โดยมหัทธนา ภูเขาที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีต้นไม้สีเขียวและสัตว์ออกหากิน ชายร่างสูงใหญ่ปรากฏตัวขึ้น เขามีผมและหนวดเคราเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับดินดูรุงรัง ดวงตาเป็นสีเขียวใบไม้ มือข้างหนึ่งถือไม้เท้าที่มีกิ่งไม้แตกแขนงเต็มไปหมด กำลังเดินผิวปากอย่างอารมณ์ดี กระต่ายตัวหนึ่งกระโดดมาตรงหน้า เขายิ้มให้และลูบหัวของมัน อย่าออกไปไกลจากแม่นักสิ เดี๋ยวก็โดนนายพรานล่าเอาหรอก เจ้ากระต่ายน้อยเดินไปหาแม่ เขาเดินไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งดูเหี่ยวเฉา ชายร่างสูงจับลำต้นของมันครู่เดียว ต้นไม้กลับเขียวขจีขึ้นมาในทันใด นกหลายตัวบินมาเกาะกิ่งไม้และส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข ไม่เป็นไรหรอก เป็นหน้าที่ของพวกเรากราโคนอสอยู่แล้วแหละ กราโคนอสคือภูตแห่งภูเขา มีหน้าที่ดูแลให้ธรรมชาติสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาได้ยินเสียงร้องของมนุษย์ แต่มันกลับฟังดูแลแปลกๆ เพราะเขาไม่เคยได้ยินว่ามีมนุษย์คนไหน มีเสียงเหมือนนกเช่นนี้มาก่อน เมื่อไปถึงเขาต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หญิงสาวรูปร่างประหลาด ท่อนบนของเธอเป็นมนุษย์ผิวสีน้ำผึ้ง หน้าตาหมดจดงดงาม แต่ท่อนล่างของเธอเป็นนก ขาของเธอติดกับกับดักสัตว์ใหญ่ มีนกตัวน้อยที่มีหัวเป็นคนกำลังพยายามช่วยเธอ แต่ขาเล็กๆของมันไม่อาจง้างกับดักออกไปได้ จิ๊บจิ๊บหนีไปก่อน ทิ้งข้าไว้ แต่เจ้านกน้อยกลับบอกว่า ไม่ได้ ข้าไม่ทิ้งท่าน เจ้าหญิงอรวรรณยา เจ้านกน้อยบอกกับหญิงสาวประหลาด เมื่อเห็นกราโคนอสแล้วก็ตั้งท่าเหมือนจะเข้ามาโจมตี แต่กราโคนอสบอกว่า ใจเย็น ใจเย็น เจ้านกน้อย ข้าไม่ได้มาร้าย ข้าช่วยนางได้ จิ๊บจิ๊บยังไม่วางใจ เขาเองก็ไม่มีทางเลือก กำลังของเขาไม่พอที่จะง้างกับดักได้ กราโคนอสง้างกับดักออก และเอามือไปแตะที่ขาของอรวรรณยา แต่จิ๊บจิ๊บกัดมือของเขา โอ้ย ทำอะไรของเจ้า กราโคนอสถามพลางสะบัดมือ เจ้าคิดจะทำอะไรองค์หญิง จิ๊บจิ๊บพยายามขู่ กาโคนอสส่ายหน้าอย่างละอาและบอกว่า ข้าไม่ได้คิดอะไรไม่ดีหรอก ข้าจะรักษาให้นางต่างหาก พูดจบเขาก็จับขาของอรวรรณยา แผลหายในพริบตาเดียว นางมองเขาอย่างแปลกใจ ข้าชื่อชีวอก เป็นกาโคนอส ภูตแห่งภูเขา แล้วพวกเจ้าเล่าเป็นตัวอะไรกัน ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย กาโคนอสแนะนำตัว เราชื่ออรวรรณยา เป็นกินนารี ส่วนเจ้านี่ชื่อจิ๊บจิ๊บ เป็นนกอรหันต์ หลังจากวันนั้น อรวรรณยากับจิ๊บจิ๊บก็สนิทสนมกับชีวอกอย่างรวดเร็ว เพราะตัวชีวอกนั้นเป็นคนใจดีมาก คอยดูแลทั้งสองไม่ห่าง โดยไม่ถามอะไรเลย อรวรรณยามักชอบตามชีวอกไปดูแลต้นไม้สัตว์ป่า ช่วงเวลาแห่งความสุขเริ่มขึ้น และแล้วแห่งความสุขนั้นก็หมดลง เมื่อเจอกับซากหมีตัวหนึ่ง สภาพของมันทำให้ชีวอกต้องตกใจ เพราะมันถูกทำร้ายจนกระดูกแหลก อรวรรณยากับจิ๊บจิ๊บทั้งสองหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ชีวอกเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นรอยเหมือนโดนกรงเล็บนก แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงคือมีศพของลูกหมีอยู่ด้วย ตัวอะไรถึงจัดการหมีนี่ได้ ยังไม่ทันไรเสียงกระพือปีกก็ดังขึ้น พร้อมกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งปรากฏกายขึ้น มันมีท่อนล่างเป็นนกเหมือนอรวรรณยา แต่กลับมีกายท่อนบนเป็นยักษ์ เขี้ยวยาวแหลมคมถือไม้กระบองมีเลือดติดปากอยู่ ในที่สุดเจ้าก็หนีข้าไม่พ้นอรวรรณยา มาเดินมาหาเธอแต่ชีวะขวางเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องของแก แกรู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใคร ข้าไวยพบเจ้าแห่งอสูรปักษา นางนี่เป็นของข้า ชีวอกยังไม่ถอยไวยพบเลยฟาดกระบองมาเต็มแรงทำให้ชีวอกกระเด็นและกากเลือด มันเดินมาหาอรวรรณยาแต่จิ๊บจิ๊บมาขวางเอาไว้แต่ก็ถูกไวยพบตบกระเด็นไวยพบเดินมาหาเธอชีวอกไล่มนยกก้อนหินขึ้นมาและขว้างไปโดนร่างของเจ้าอสูรปักษามันหันมาแต่หินยังถูกขว้างไม่หยุดมันเอากระบองตีหินแตกและตรงเข้ามาฟาดกระบองอีกครั้งคราวนี้ชีวอกเอาไม้เท้ารับไว้แล้วฟาดเจ้าอสูรกระเด็น เก่งนักเหรอดีแหละ มันบินขึ้นฟ้าแล้วโฉบไปมาการโจมตีด้วยกรงเล็บมันรุนแรงชีวอกกำลังพยายามใช้ไม้เท้าปัดป้องแต่ไม่เป็นผลเขาเริ่มอ่อนแรง หยุดนะอรวรรณยาตะโกนไวยพบหยุดการโจมตีร่างของชีวอกล้มลง ข้าไปกับเจ้าก็ได้ไวยพบ อย่าทำลายเพื่อนข้าอีกเลย อรวรรณยาพูดทั้งน้ำตาจิ๊บจิ๊บดีรีบบอกว่า
ไม่ได้นะองค์หญิง มันจะทำลายท่าน
อรวรรณยาไม่พูดอะไรต่อไวยพบยิ้มอย่างพอใจมันกระชากแขนของเธอแล้วพาเธอบินสูงขึ้นไปจิ๊บจิ๊บคลานไปหาชีวอกแล้วบอกว่า
ได้โปรดชีวอกช่วยองค์หญิงด้วย เจ้าอสูรนั่นทำลายเมืองเรา และจะเอานางไปเป็นชายา อย่าให้นางเจอเรื่องอะไรที่เลวร้ายแบบนั้นเลย
จิ๊บจิ๊บพูดชีวอกจับเจ้านกอรหันต์ตัวน้อยแผลหายไป กาโคนอสลุกขึ้นปักไม้เท้าลงพื้นดินต้นไม้ทุกต้นสั่นไหวเกิดมีใบหน้าปรากฏขึ้นมาและพวกมันเดินได้ในนามแห่งกราโคนอสผู้แห่งภูเขา ขอสั่งพวกเจ้าเหล่าทหารของข้าไปช่วยอรวรรณยามาให้ได้อย่าให้เจ้าอสูรปักษาออกไปจากภูเขาได้ต้นไม้ทุกต้นรีบไปทันทีจิ๊บจิ๊บตะลึงไม่คิดว่ากาโคนอสจะมีพลังขนาดนี้ เจ้าอสูรปักษาบินยังไม่ทันพ้นเขตป่าก็ถูกต้นไม้เดินได้ขวางหน้าเอาไว้มันพยายามจะทำลายต้นไม้ ในที่สุดก็ถูกเถาวัลย์มัดอรวรรณยารอดมาได้แต่เธอยังคงหวาดกลัวจนกระทั่ง อรวรรณยาเสียงของชีวอกดังขึ้นมา กินนารีเห็นกราโคนอสแล้วก็วิ่งมากอดด้วยความดีใจไวยพบกำลังจะพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นเถาวัลย์ยิ่ง มัดแน่นขึ้นเรื่อยๆจะปล่อยข้านะไม่รู้ยังไงว่าข้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ชีวอกกลับบอกว่าเงียบไปเลยเจ้าอสูรข้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนางเด็ดขาดจัดการมัน ร่างของไวยพบถูกฉีกเป็นชิ้นๆจิ๊บจิ๊บบินมาหาอรวรรณยาเธอมองชีวอกแล้วบอกว่าข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้เจ้าจะเป็นอันตรายพวกมันจะมาอีก ชีวอกกลับเอามือแตะปากเธอแล้วเอามือของเธอมาจับตรงหัวใจของเขาแล้วบอกว่า ข้าไม่กลัวขอให้เจ้าอยู่กับข้าข้ารู้ดีว่าภูเขาแห่งนี้ไม่ได้วันสวรรค์เหมือนบ้านของเจ้าแต่ข้ารับปากว่าจะดูแลเจ้าด้วยชีวิตของข้าได้ยินแบบนั้นอรวรรณยามองหน้าของจิ๊บจิ๊บมันบอกว่า ฟังเสียงหัวใจท่านเถอะ เธอยิ้มออกมาแล้วบอกว่าข้าจะอยู่ที่นี่และช่วยดูแลภูเขาแห่งนี้ตลอดไป ชีวอกอุ้มร่างของอรวรรณยาและพาเดินเข้าป่าไปในยามนี้หัวใจของกาโคนอสผู้แห่งภูเขาได้มอบให้กินนารีนางนี้ไปแล้วจบบริบูรณ์